เหรอ คือว่าสงกรานต์บ้านนากับแก้ม่วนกุ๊บ เต้นเจ้าชึงชึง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 
กล้าเต้นแล้ว
พี่เข้าบ้านเต้นแล้ว
กล้าเต้นก่อนเต้น
ชึงเจ้าชึงชึงเจ้าชึงชึงเจ้าชึงชึง
ไป
อ้าวเต้นแล้ว ชึงเจ้าชึงชึงเจ้าชึงชึง อยากดูแมคโครเหรอ อยากดูแมคโครอ่ะร้องอ่ะร้องก่อน ร้องก่อนดูแมคโคร ทำยังไงรักแม่ก่อนไม่ใช่อย่างนั้น
รักแม่ก่อน อ่ะเดี๋ยวแม่เปิดแมคโครให้มา
รักแม่ก่อน
อ่ะเต้นด้วยเต้นก่อนจริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริง
ดูแมคโคร ดูแมคโคร
ใจจริงเราก็อยากม่วนคือบ้านนากับแกแม่แม่ จุ๊บแม่ก่อน
ดูแมคโคร
จุ๊บแม่ก่อน
รักแม่ก่อนรักแม่ก่อน
จุ๊บแม่ไม่ใช่ให้แม่
เอาเร็ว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 รักแม่ก่อนเร็ว เอารักแม่ก่อนดูแมคโครน่ะ
รักแม่ก่อน
รักแม่ก่อนดูแมคโครน่ะ นะเนี่ยข้ามขั้นตอนแล้ว
มันรักเหรอตี
เฮ้ยไอเด็กก้าว
มันให้รักตั้งฟอดบักใหญ่
ดูแมคโคร